คุณผู้ชมอยู่กับ Wake Up Thailand ในช่วงสุดท้ายนะครับเราก็ประเมินสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้กันนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนอย่างไรนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยนะฮะอีกฝากฝั่งหนึ่งเนี่ยที่มีรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นรัฐบาลอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือจะไม่เสนอชื่อไม่เซอร์ไพรส์เสนอชื่อชิงแข่งนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้นะฮะซึ่งยืนยันออกมาโดยคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับก็บอกเลยนะครับว่ายังไงก็ตามเนี่ยโหวตนายกรัฐมนตรีพรุ่งนี้ทุกอย่างเหมือนเดิมนะฮะไม่มีเสนอชื่อ ลุงป้อมหรือว่าไม่มีเสนอชื่อใคร
เขาไม่ได้พูดเขาไม่สามารถพูดแทนลุงป้อมได้มั้ง
นะฮะมาชิงแข่งคุณพิธา เอาเหรอ
เขาเป็นประชุมพรรค10 พรรคเหรอ
ไม่
ใช่ไหมถ้าคุณวีรพันธ์พูดเองเนี่ยหมายถึงว่าจะไม่เสนอพรรครวมไทยสร้างชาติ
เขาแพ็กกันหมดแล้วเหรอเป็นพวกเดียวกัน ทำไมไม่เสนออนุทินไปเลย
ก็พูดเดียวกัน เขายังไม่ได้คุยกัน
เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไหมถ้าไม่เสนอลุงป้อมแล้วเสนอเป็น อนุทินชาญวีรกูลอย่างเงี้ย
ก็จะเสนอทีละผ่านลุงป้อมไปได้ไงอ่ะ
ก็ไหนว่าซื้องูเห่าไป 60ตัวแล้วไง
ฮะ 30 ไม่ใช่เหรอ
เอาอนุทินดิ 60
เขายังไม่ถึงเวลา เขายังไม่ถึงเวลา
เออ
แต่ผมก็ไม่เชื่อว่าเป็นอนุทินนะ
แต่จริง
เขาก็จะยกมือให้ลุงป้อมนี่แหละ
ครับ
เขาไม่คงไม่ชิงเองหรอกแล้วก็ยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะเสนอลุงป้อมด้วย
อย่างนี้
ลุงป้อมหรือพีรพันธ์ผมยืนยัน
เออ ไม่ไปถึงอนุทิน
ป้อมนี่แก่ไปแล้ว ไม่ถึงอนุทิน
โหพี่ไปลุ้นพีรพันธ์เลยเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ก็ไอ้ข่าวลือบินไปบินมานั่นน่ะ มันบอกว่าไปอยากให้พีรพันธ์เป็นนายกอ่ะ
บินไหน
ซึ่งผมขำกิ้งเลยตอนลืออ่ะ
ไอ้ลังกาวีเหรอ
ฮะ
ลังกาวีเหรอ
อ้าวละ
ตอนลือขำๆผม
พีรพันธ์ไปลังกาวีด้วยเหรอ
ไม่รู้ไม่
ห
บิ๊กแดงอันนั้นน่ะ
เขาบอกว่าผลการประชุม
มายถึง เขาหมายถึงว่าเขา
อ้าวเหรอ
ไปเสนอว่าอยากให้ พีรพันธ์เป็นนายกมันมีข่าวลือมาก่อนนั่นนี่แล้วผมก็ได้ยิน
อ่า
แต่ผมก็หัวเราะกิ้งเลยผมบอกเขาจะรับเหรอไม่มีใครเขารับหรอกก็ คุณไม่พูดดิ พูดไปก็เขาก็เฉยๆนั่นแหละใช่ปะ แต่เขาไม่ได้บอกว่า ต้องปฏิเสธต้องอะไรใครเขาไปรับอ่ะ แต่มันแสดงความปรารถนาว่าอยากเห็นพีรพันธ์
ครับ อื
มันแสดงความปรารถนาว่าอยากเห็นพีรพันธ์แต่ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะไปยอมยังไงล่ะใครก็ไปยอมเขามันต้องอยู่ในกระบวนการประชาธิปไตยมันก็ไม่เอาอยู่แล้วไง
ม ครับ ครับ
ฮะ
แต่ก็ต้องข้ามศพลุงป้อมไปก่อนไหมล่ะ นะฮะ
ใช่ผมว่า
เพราะฉะนั้นผมบอกว่าพีรพันธ์
ประชาธิปัตย์จะไม่เอาเลย
เป็นเป้าอันดับหนึ่งที่ฝ่าย
อนุรักษ์
อนุรักษ์นิยมอยากได้
โอ้
สำหรับผมนะผมฟังหลายเรื่องแล้ว มันมีความรู้สึกอย่างนี้
อ่าฮะ
พีรพันธ์คือคนที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมอยากได้มากที่สุด
ครับ
เขาพยายามปั้นคนที่จะมาเป็นฝ่ายนี้แทนประยุทธ์
เขาพยายามปั้นแทนประยุทธ์ไง
ได้เหรอพี่ชูวัฒน์
ไม่รู้อะคือตลกอะ
เบอร์นั้นได้เลยเหรอ
ผมก็ตลกอะ
อืม
แต่ผมฟังมาตั้งนานแล้วไอ้ข่าวลือเนี่ยมันแล้วผมก็หัวลอกกิ้งในใจ
คือมัน
แล้วก็หัวลอกกิ้งแบบนอนหัวลอกท้องแข็งนะ
ไม่ได้ขัดแค่ ใช่มันไม่ได้ขัดแค่กระแสนิยมประชาชนด้วยนะมันขัดในแง่กระแสนิยมของสสด้วย
ครับ อืม
ผมว่าพลังประชารัฐไม่น่าเอา
เออ
อนุทินภูมิใจไทยก็ไม่น่าเอาประชาธิปัตย์เพอๆก็ยังไม่เอา
แต่อนุทินมัน แต่ภูมิใจไทยมันคือคุณสั่ง
ใช่ใช่ สั่งได้อะสั่งได้
สั่งได้อยู่แล้ว
ครับนะฮะวันนี้นักข่าวก็ไปถามลุงตู่ลุงป้อมที่ทำเนียบนะประชุมครม.นะครับทั้งสองคนเนี่ยสีหน้าสีตายิ้มแย้มร่าเริงแจ่มใสนะฮะเนี่ยลุงตู่ก็ถูกนักข่าวถามว่าตกลงแล้วจะสนับสนุนลุงป้อมเป็นนายกไหมอะไรอย่างเงี้ยแกก็บอกสวัสดีนะนักข่าวก็ถามอีกจะสนับสนุนลุงป้อมเป็นนายกไหมเนี่ยเดี๋ยวเผื่อเขาเสนอในที่ประชุมสภาสวัสดีแกก็ <laughs> นักข่าวถามอีกว่าจะหนุนลุงป้อมเป็นนายกไหมลุงตู่ตอบว่าสวัสดี <laughs> พี่ถึกแปลความดิ
หมายความว่าไม่เกี่ยวละ
ก็ไม่ยุ่งไง
ไม่เกี่ยวไม่ยุ่งกำลังรักษาเนื้อรักษาตัว
โอ้ยสื่อยุๆหน่อยว่าท่านจะกลับมาเป็นไหมตอนนี้บ้านเมืองถึงทางแล้วเดี๋ยวแก วันก่อนพูดไปไม่วางมือละ
ครับ
ถ้าสื่อฉลาดต้องไปหาเรื่องอะไรถามที่มันทำให้โมโหมากกว่า
เหรอแล้วหลุดออกมาใช่ปะ
เอาเรื่องอะไรเดี๋ยวบ้านพัก
พักบ้าง1 1 2บ้างอะไรบ้างนะ
คือใจผมก็ยังไม่เชื่อหรอกว่าแกคิดจะวางมือจริงๆ
ครับ
แกหวังส้มหล่น
อ๋อ
หวังแบบสถานการณ์เอื้ออำนวย
สุดท้ายแล้วเมื่อหานายกไม่ได้ ลุงตู่ก็เป็นต่อไป
ประมาณนั้นเพราะยังไงแกก็ยังมีชื่อเป็นแคนดิเดตอยู่
ครับ
ผมวางมือไปแล้วแต่ว่าด้วยความจำใจผมยังเป็นแคนดิเดตอยู่
เฮ้ย
ครับ
ในรอบแรกเขายังไม่หรอก
อืม
เขาจะปล่อยให้คนอื่นเป็นสักช่วงหนึ่ง ถ้าจะเป็นต้องเป็นเขานะ เขาจะปล่อยให้คนอื่นเป็นสักช่วงหนึ่งแล้วก็ตัวเองก็
ปล่อยให้คนอื่นเป็นหมายถึง
เอา ก็
ใครก็ได้
ป้อมก็อะไรใครก็ได้อะไรพวกนี้เป็นไปก่อนไงใช่ป่ะ
ครับ
แล้วก็แบบเกิดปัญหาวุ่นวายอะไรก็ลอยมาอีกทีไง
ลอยมาลอย มาแก้
เป็นนายกคนนอกเงี้ยเหรอ
มา
มันคนนอกที่ไหนแล้วก็ไม่อยู่ในชื่อไง
ใช่
อ๋อ
อยู่ในบัญชีรายชื่ออยู่แล้วอ่ะ
อ๋อ
มีสิทธิ์อยู่แล้วไง
ครับ
แต่ว่าถ้าจะมีสิทธิ์นี้ก็แปลว่าต้องภายใน10
ไม่
เดือนนี้นะ
โอ้
เพราะว่าพอไม่มีสวชุดนี้แล้วเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์แล้วใครจะเลือก
ใครจะเลือก ขณะอนุทินยังทิ้งเลยตอนนั้นอ่ะ
โอ้ โอ้ <laughs> มันจะเลวร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮะแต่ผมว่าทุกคนยิ้มหมดแหละตอนนี้ตู่ป้อมเขายิ้มหมดแหละเพราะว่าเขายังเชื่อว่าเขายังคุมเกมในสภาได้เป็นทีละ
ครับ
step ทีละ step
ครับ อาการอารมณ์ดีมันก็บ่งบอกได้เหมือนกันเนาะ นะฮะอ้าวครับเราถามคุณผู้ชมนะครับใน Wake Up Thailand Poll นะครับเลือกนายกรัฐมนตรีรอบที่2พิธายังคงไม่ได้รับเลือกคุณเห็นว่าทางเลือกใดที่เป็นทางออกที่ดีที่สุด นะครับไม่มีช้อยลุงป้อม ไม่มีช้อยลุงป้อมเป็นนายกนะครับ 1. เสนอชื่อพิธาต่อไปอย่าหยุดเสนอวนไปครับ 2. เปิดทาง8พรรคเสนอชื่อคนใหม่นะฮะหรืออาจจะเป็นคุณเศรษฐา 3. เดินหน้าปิดสวิตช์สวแล้วโหวตใหม่นี่ก็ยากเนาะ 4. ใช้พลังมวลชนกดดันให้หนักขึ้นนะครับก็เป็น4ช้อยนะฮะ
ความจริงมัน
พี่ว่าไง
ก็อย่างที่ผมบอกมันมี5ช้อยไง
ช้อย5 อะไรพี่
เสนอชื่อคนใหม่ก็คือเสนอคุณเศรษฐาแล้ว มันก็อาจจะยังไม่ผ่านอีกนี่ไง
ใช่
8 พรรคเสนอชื่อคนใหม่
ก็ ก็8พรรควนไป
ก็วนไป
เพิ่มอีกข้อของ8พรรควนไป
8พรรค
8 พรรควนไป
วนมันมีกี่คนอ่ะ8พรรคมี4แคนดิเดตใช่ไหมก็วนไป
ใช่
ผมก็ยังคิดอย่างเงี้ย
ครับนะฮะเมื่อวานนี้เราถามว่าแนวโน้มแบบไหนจะเกิดขึ้นในวันที่ 19 กรกฎาคมนี้ได้มากที่สุดนะครับ โหวตมากที่สุด 66% พิธาพลาดรอบ 2 เสนอแคนดิเดตฝั่งเพื่อไทยขึ้นแทนนะครับรองลงมาพิธาพลิกโหวตผ่านรอบ 2อุ้ยเป็นไปได้ยากนะครับ 13% พิธาพลาดรอบ 2 เกิดสูตรพลิกขั้วกลางสภา
เอ้ยมันไม่เกิดกลางสภาหรอก อันนี้ไม่ใช่ มันเกิดมันก็แบบมันก็ต้องคุยกันใหม่ก่อนในทางการเมือง
ใช่ใช่ใช่ มันต้องชัดเจน
ครับ
มัน
นะครับ
แต่ว่า
อ่านข่าวซีไลท์บ้างไหม
ไปดูซิเห็นว่าเขาแต่ง
อ๋อเอาที่
เนี่ย
กลปะทะกัน
โหจริงๆผมอยากอ่านกรไอ้เพนกวินมากนะ มันแต่งดีนะ
<laughs> เหรอ
นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์เผยแพร่บทกลเคารพอะไร เคารพความคิดเห็นน่ะ หรือเคารพการแสดงการใช้สิทธิ์มันไม่ใช่การความคิดเห็นนะ มันเป็นอำนาจที่ไม่ได้มีความชอบธรรมอะไรเลยในการโหวต ในการที่สวโหวตนายกอ่ะ
ครับ
มันไม่ใช่อำนาจที่ต้องเคารพไม่ใช่สิทธิ์ไม่ใช่ความคิดเห็นนะมันเป็นสิ่งที่มาจาก รัฐประหารอ่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่แบบ เราจะต้องเคารพความคิดเห็นได้อ่ะมันไม่ใช่อ่ะ
ครับ นี่ฮะอาหังกาเขื่องคับฟ้ากับอาตาเขื่องคับกรงนะฮะจากนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ครับเชิญครับพี่ถึกฮะ
อ๋อ คุณเอาเปรียบนี่คุณจะให้ผมอ่านนวรัตน์แล้วคุณจะอ่านเป็นขึ้นใช่ป่ะเอาผมอ่านก็ได้เอาตัวเป็นที่ตั้งก็ตั้งตัวขึ้นเป็นใหญ่ทุกสิ่งต้องเป็นไปตามหลักการอันเจาะจงหางกาเขื่องคับฟ้ากับอัตราเขื่องคับกรงแสวงอยู่แต่ยิ่งยงและยิ่งใหญ่ให้ตัวเอง เรียกร้องการเคารพสร้างบารมีให้คนเกรงวุ่นวายและวังเวงต้องไว้ท่าและวางทีผู้เป็นที่เคารพสงบได้ในทุกที่มากมีความไม่มีรู้เป็นอยู่กับปัจจุบันไม่มุ่งไม่มองหาการเคารพอภิวันแต่ความเคารพนั้นจะมุ่งมาหาเขาเอง
โอ้ถ้าพูดอย่างนี้นะไปยื่นใบลาออกเลยฮะไม่ต้องเป็นสว อยู่กับปัจจุบันไปไม่มุ่งมองหาอะไรทั้งหลายเนี่ยนะฮะไม่เนี่ยก็
ครับ
เอาเพนกวินแกลงตอบอ่านดิ
เพนกวินนะฮะ
อ่า
ขายตัวให้โจรตั้งขึ้นนั่งตั้งเป็นสวพูดพล่ามตามสพทิ้งหลักการถือหลักกู ชูคออาหังกาใครเลือกมาก็ไม่รู้ยิ่งใหญ่อยู่ในรูครั้นยิ่งอยู่ยิ่งดักดานเรียกร้องเรียกราคาวางทีท่าน่ารำคาญสันหลังเป็นสันขวานอ้ายหลังอานมันหลอกลวง ไม่ควรแก่เคารพไม่ควรคบกวีกลวงมากคำน้ำลายปวงเป็นหินถ่วงหน่วงแผ่นดิน อย่ามุ่งอย่ามองหาใครนับหน้าในธรณินศูนย์เปล่าศิลปินเพราะศูนย์สิ้นความเป็นคนนี่กวีไร้สี่
โอ้โห กี่ทุกคำนะฮะบาททุก วรรคเลยนะครับ
ฮะ
นะฮะ พี่ถึกแต่งซะหน่อยไหมพี่
ฮะ
เอาซะหน่อยไหม
ไม่พี่ถือใครแต่งก่อนล่ะ
<laughs> เดี๋ยว
เออพี่แต่งเป็นปะ
เคยไหม
ผมไม่เคยแต่งบ้างแต่ว่าผมแต่งไม่ค่อยเป็น
ไม่เคยเห็นนะ ลองดูลองดู
เหรอขอสักวรรคหนึ่ง
ลองดูลองดู
ผมวรรณศิลป์ธรรมศาสตร์นี่เขารุ่นพี่ผมนะ
คำเดียวเลยพี่คอ
เออ
ขอควายคำเดียวเลย บางทีก็คอระคังนะ คือ แต่ผมไม่ใช่พวกแต่งกลอน คือ แต่อันเนี้ยคือเวลาที่คุยกันเรื่องเนี้ยบอกว่าเฮ้ย ที่แบบ คุณวินัยป่าบริปูเนี่ยฮะ ศิลปินผู้ก่อตั้งหอศิลป์ริมน่านเนี่ยนะฮะแกบอกว่าที่แกบอกว่าเนี่ย มีภาพเผาหนังสือ
กระเผาเลยเผาจริงนะฮะขอดูภาพนะฮะคุณวินัย
ของ
นะฮะศิลปินชื่อดังเนี่ยนะครับผู้ก่อตั้งหอศิลป์ริมน่านนะครับได้โพสต์ภาพระบุว่าเพื่อนนักอ่านส่งมาให้นะเป็นหนังสือของคุณนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นะครับศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์แล้วก็สวนะครับที่งดออกเสียงในการโหวตนายกครั้งที่1ขีดเส้นใต้ครับ
ฮะ
นี่ฮะ หนังสือเหล่านี้เนี่ยนะครับถูกไฟเผาวอดเลยนะครับจริงๆมี
จริงๆไม่ได้เผาของคุณนวรัตน์คนเดียว
คลิปด้วยนะ ครับ
ใช่ไหมฮะ
มีของคนอื่นด้วยเหรอ
น่าจะมีผลงานของไพวรินทร์ขาวงามด้วยแล้วก็สุรชัยจันทิมาธร
ใช่
ครับ
ใช่
นะฮะ
คือประเด็นเนี้ย มีคนมาโวยว่าโอ้ยมันแบบเหมือนกับแบบว่าไม่ควรทำป่าเถื่อนอะไรเงี้ยคือแค่กับว่า ไปยกตัวอย่างแบบเหมือนยุคนาซีเผาหนังสืออะไรเงี้ยตาลิบันเผาหนังสืออะไรเงี้ย
ครับ ครับ
โอ้มันไม่ใช่
นี่เผาจริงอะไรจริง
คือผลงานของแกเนี่ย
ครับ
กับสิ่งที่จุดยืนของแกในปัจจุบันเนี่ย มันย้อนแย้งกันจนหมดค่าไง
เออ
คือการย้อนแย้งกันจนหมดค่าเนี่ยเหมือนแบบคล้ายๆกับว่ามันไม่ไปด้วยกันอ่ะ
ครับ
มันไม่ไปด้วยกันสำหรับคนที่อ่านมาก่อนเนี่ยคนที่อ่านแล้วเคยแบบนิยมเคยอะไรในผลงานนั้น
ครับ
มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไปด้วยกันไม่ได้แล้วคุณต้องเผาทิ้งละ
เออ
คุณต้องเผาทิ้งอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะ
ครับ
นั่นก็เมื่อคุณนวรักษ์แกเป็นอย่างนั้นไปแล้วเนี่ยผลงานของแกในอดีตไม่ว่าที่แกเขียนมาอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เพียงความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ทั้งหมดนี่คือ อะไรเจ้าขุนทองอะไรเอามาใช่ความอะไรแบบที่แกเคยเป่าขลุ่ยเคยอะไรต่างๆกับวงต้นกล้าอย่างเงี้ย
เออ
คือมันแทบจะ ต้องฉีกทิ้งหมดอะ
ครับ
ใช่ป่ะ
อืม
มันฉีกทิ้งหมดเลยเมื่อมันฉีกทิ้งหมดเลยก็คือแบบ มันก็เป็นสิ่งที่ถูกที่แบบคนเขาเผาแล้วเขาเผานั่นคือหนังสือของเขาเองอะ
ครับ เออ
ฮะ
เขาบอกว่ามันคือนี่ไม่มีค่าแล้วอะ
เออ
มันไม่ใช่เขาไปริบหนังสือคนอื่นมาเผาอะ
ใช่มันเป็นสัญลักษณ์ว่า
ครับครับ
สิ่งที่เป็นอยู่ณวันนี้ไม่ใช่คนที่เขาเคยชื่นชมศรัทธาและเป็นศิลปินในการเขียนหนังสือเขาเผาของเขาเองเขาไม่ได้เรียกร้องให้คนอื่นเผาด้วย
เออ เออ ครับ เออครับ
เขาไม่ได้ไปมีใช้อำนาจในการกวาดหนังสือทุกเล่มมาเผา
ครับครับ
คนละเรื่องกันนี่เป็นการเผาเชิงสัญลักษณ์ว่าเขาไม่เอาแล้วกับศิลปิน3คนนี้
เออ ครับนะฮะอ่ะพี่ถึกพี่ต้องลองสักบทนะพี่นะรออ่านใน Facebook
เผาไม่ได้นะครับ
เฮ้ย
เผา Facebook นี่คือเผาคอมพิวเตอร์นะพี่
ผมไม่ได้เผา ผมเผาแบบแค่แบบเขาเรียกว่าอะไรเผาทาง
แกเผาอย่างอื่น
อะไรอะ เผาอ้อมๆไปแล้วคือไอ้ที่แบบว่าเผาก็คือวางเพลิงแบบคล้ายๆว่าเล่าประวัติไปแล้วไง
เออเออเอออันนั้นไม่ได้วางเพลิงพี่อันนี้เติมเชื้อเพลิงพี่อ่ะ
เต็มเลยเต็มที่เลยอะไรเงี้ย
ครับ <laughs> อ้าวช่วงนี้ต้องดับไฟ
ไม่รู้ใครที่บอกว่า เราก็บอกว่าไม่รู้ใครเหมือนกันนะปีหน้าก็จะจัดงานก็ยิ่งใหญ่เลยครบรอบ84
ครับ
ปีอะไรเงี้ย
เอาเหรอเออได้
ก็เลยแบบรู้สึก จะเลือกชีวิตแบบไหนเนี่ย
ครับนะ
มันต้องมีคนเรามันต้องเลือกชีวิตคุณจะอยู่ในชีวิตอีลิทหรือคุณจะกับ
ครับ
เขาคงเลือกอย่างนั้นแล้ว
ชีวิตศิลปินกวี
เออ
ที่พี่ตึกเขียนเนี่ยก็
ใช่ป่ะ
ครับ
คือคุณนวรัตน์นี่แหละ
ครับครับ
ก็คงเลือกอย่างนั้นไปแล้ว
ครับ
ไม่งั้นเขาก็ไม่งดออกเสียงหรอกแล้วจริงๆเขามีแววว่าจะกลับมานะ
ไฟแลบไฟลุก เออเออเออ
เขามีแววพรรคพวก
ใช่ไหมตอนปิดสวิตช์ส
ครับ
ล็อบบี้กันแบบ
ว
แทบแย่เลย
แต่ตอนนี้คงเลือกแล้วล่ะ
ครับนะฮะ ครับไฟแลบไฟลุกจริงๆนะครับดับไฟในป่าหน่อยนะฮะด้วยยาสีฟันจาก Voice นะครับโอ้โหนี่ตอนนี้เนี่ยครับมีโปรโมชั่นนะฮะ
มีชุดน้ำยาดับกลิ่นปากกับอันนี้
ใช่นะฮะ
กับยาสีฟัน
มีคู่กันไปเลยด้วยนะครับแล้วก็มีเซ็ตของใช้อื่นๆอีกมากมายนะครับทั้งสบู่ยาสีฟันนะฮะ990 บาทครับคุณผู้ชมครับพี่ถึกต้องสักหน่อยนะพี่ช่วงนี้เนี่ยนะครับ นอกเหนือจากเซตนี้แล้วนะครับยังมีเซตขนมด้วยนะครับ890 บาทนี่ยกให้เลยทั้งกระเป๋าสีแดงใบนี้เลยนะครับ
ครับคือเชื่อได้เลยว่าถ้าท่านเข้าไปดูชุดต่างๆเนี่ยมันจะมีเซตที่ท่านถูกใจแน่นอนเพราะว่าคราวนี้จัดเซตเยอะมาก
ครับ นะฮะก็เนี่ย น้ำพงน้ำพริกมาครบนะฮะน้ำพริกตาแดงแม่เจ้าวอยนะฮะกินกับป๊อปคอร์นได้ไหมพี่ถึงลองเคยไปพี่
จะแนะนำให้ซื้อน้ำยาบ้วนปากไปให้สวแบบ ก็มีความรู้สึกเสียดายตังค์เนาะ
ทำไมล่ะ
ไม่ดีเลย
ผมกลัวว่าเดี๋ยวพี่จะพูดว่าอย่าซื้อไปให้เขา บ้วนปากเลยซื้อไปขว้าง
ไม่ได้
ไม่ได้นะเป็นความรุนแรงนะ
เสียดายของ ดี
อันนี้ก็ได้เบาๆหน่อย เบาหน่อย
หรือจะเป็นน้ำพริกตาแดง
อ๋ออันนี้ที่คุ้มนะคุ้มค่าหน่อยเขาแนะนำมาแล้วน้ำปลาร้า
อ๋
3 ขวด 100
น้ำปลาร้าว่ะ
อ 3 ขวดร้อย
เอาไปสาดอัน นี้พอได้อันนี้พอเป็น
สาบ
เออ
สัญลักษณ์ได้
ไม่ได้มันก็เราแนะนำให้สาบไม่ได้อันนั้นมันก็แบบ
พี่จะแนะนำให้ขว้างเหรอ
ไม่ใช่ขว้างก็ไม่ได้สาบไม่ได้แบบไอการคือ การซื้อน้ำยาบ้วนปากมาให้เป็นของขวัญเนี่ยมันก็ถือว่าแบบนี้แหละแต่ว่า
ครับ
มันก็ มันแพงไปนะ
ครับ
เอาอะไรที่มันแบบ
น้ำปลาร้าเนี่ย3 ขวด100
เอาไปแนะนำให้น้ำปลาร้าไปบ้วนปากใช่ป่ะ ซื้อไปให้เขาบ้วนปากนะ
3 ขวดร้อยนะครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะฮะทั้งหมดคือ Wake Up Thailand วันนี้นะครับเรา3คนลาไปก่อนสวัสดีครับ